บ่มีกอไก่แล้วขอไข่
เอากอไก่ก่อนตั่ว กอเอ๋ย
โอ้ยกอไก่เรียบเรียบร้อย
เอาแม่ยังบ่ได้ยินเลย นักเรียนอย่าเถียงครูแม่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยินดอก
ยัง เอาใหม่กอก่อน
ได้ยินแล้ว
เอาใหม่ก่อน
กอไก่อยู่ในดาว
กอเอ๋ยก่อน
ก็เอ๋ยกอไก่
อ่าคอ
ขอไข่ดูในนะ ขอขวดของเรา
นั่งดีดี คอควาย
ขอควายเข้านา
คอคน
ลงมา คอคนขึงขัง
คอระฆัง เนี่ยเนี่ยคอระฆัง
บ่มา คอละขังวิ
ข้าง
คอละขังข้างฟ้า
<laughs>
คอละขังข้างฟ้า
งองู
จอบูใจกล้า
<laughs> อย่าหัวแม่ล่ะ จอจาน
จอจานใช้ดี
ชอชิง
ชอชิงตีดัง
นั่น
มาให้ให้ให้น้องให้น้องเว่าเอง
เอาล่ะเปิดเองบ่ อ๋อครับครับเอาเว้าไป ชอชิง
ชอชิงตีดัง
ชออ้าวต่อไปเปิดชอชิงแล้วตัวใหญ่อีก ชอ
โชโช ดำชี
ห้วย ชอช้างไปไส
นี่
นี่อ้าวชอช้างก่อน
ชอช้างวิ่งหนี
โอ้
โชโชมาโชโช
ชอโชหยังลูก
โชโช
ชอโชล่ามที ซอโซ่บ่แม่นชอโช
โชโช
ซอโซ่
ชาโช
ล่ามที
น้ำชี
ชอ ชอหยังลูก
โชกระเชอคู่กัน
โอ้ คือเก่งแท้บัดนี้ แล้วก็ยออิหยังอีก ยออิหยังลูก
ยอยอยอไว้ไว้ตก
<laughs> ยอผู้หญิง
ลงมา
ยอผู้หญิง ยอผู้หญิง
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นยอไว้ไว้ตกลงมา
โอ้บ่ ตก
อันนี้อันนี้คือยอยอไว้
<laughs> เออเอาเอาอันนี้อันไหนอันไหนอันไหนเป็น
อ่ะ
ยอไม่ไม้ ไหนเบิ่งไหนเบิ่งเอาใส่ซี่ซี่ครับซี่
ยอยอ นี่
เอามันเป็นอิหยังก่อครับบ่
นี่ ใบ กระลมพัดไงใบไม้กระเด็นตกลงมา
โอ้ถูกต้องแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยังมาจบอยู่เลย
<laughs> ยังไม่จบอยู่เลย
พอแล้วล่ะอายผู้อื่นเขา